ทนไม่ไหวแล้วโว้ย โล่ง เฮ้ย มาเมื่อไหร่อะพี่เอพี่ตุ่น
มาก่อนเธอก็แล้วกัน
โอ้ยพิมพ์ นี่ถามจริงเถอะมีอะไรตายในท้องหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันถึงเหม็นขนาดนี้อะ
ขอโทษทีจ้ะ คือ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในรถนี่นะ
โล่งสบายใจ หมาเน่าที่ไหนวะเนี่ย เหม็นที่เป๋ง
เออ
เอา แล้วจะเปิดกระจกรถกันทำไมเนี่ยฮะ รู้ป่ะเปลืองแอร์เนี่ย ปิดดิ เอ้าเอ๊ะแล้วแกจะเอาหัวไปค้ำกระจกรถทำไมออกมาดิ พูดอะไรของมันวะ อ๋อกระจกติดคอโทษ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 โอเคปะ
กูจะบอกว่า กูไม่ไปแล้วเว้ย แล้วมึงบอกแฟนมึงด้วยนะ ว่าให้มันขี้ซะบ้าง ไส้เน่าหมดแล้วมั้ง กูไม่ไปละพวกมึงไปกันเองเลย
เอา ตัวเอง เขาเคยบอกตัวเองแล้วไม่ใช่เหรอว่ากินผักบ้างผักเนี่ยมันมีประโยชน์มันมีไฟเบอร์จะได้ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายไง
โทษทีจ้ะ ก็เขาไม่ชอบกินผักนี่ไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายซะหน่อยจะได้มากินผักทุกวัน เออป๊อป ในรถมีทิชชู่ปะ
อ๋ออยู่ลิ้นชักอะหยิบเลย โอเคปะเนี่ย
ป๊อป นี่ลิปสติกใคร
อ๋อ ก็มาเซอร์ไพรส์พิมพ์ไงไงเซอร์ไพรส์ไหม
หรอ แล้ว ทำไมมันใช้แล้วอ่ะ บอกเขามาเลยนะของใคร
ฮะ ให้กูช่วยอะไรอ่ะ
ทำไม
เขาถามว่าของใคร
คอยตุน คอยตุน
ของกู
ของมึงไงเนี่ยเอาของมึง
อ๋ออ๋อ ใช่จ้าช่วงนี้ เจ๊อยากสวย
ก็แล้วไป
แง่
แล้วนี่ของใคร
มีชิ้นยังไงวะเนี่ยสวยแล้ว ขอให้ตุน
ของกูอีกแล้วเหรอ
ก็ของมึงไง
อ๋อใช่จ้ะ ปลอกแขนกัน ยู วี เอ๊ะใส่แบบนี้นะนี่นี่ไง นี่นี่ นี่ช่วงนี้แดดมันแรงอะจ้ะ
แล้วไป แล้ว ห้องซักค่ะ
ว้าตูน กูบอกมึงแล้วใช่ปะเวลายืมรถกูไปอ่ะตอนเอามาคืนอ่ะ เอาของออกให้หมดดีวะ
ชุดผู้หญิง
ของเจ๊หมดเลยค่ะ เป็นไงคะ เจ๊สวยไหมคะสวยไหมคะสวยไหมคะ
<laughs> วันนี้ปิกนิกอ่างเก็บน้ำใช่ไหมจ๊ะ ปะ
เออจ้ะปะไปกัน
มึงเอากูมาทำอะไร
ไปเกาะดีๆนะเว้ยเกาะดีๆ
เฮ้ยป๊อป เมื่อไหร่มึงจะบอกเลิกน้องเขาวะ มึงไม่สงสารน้องเขาบ้างเหรอ
กูก็อยากเลิกกับน้องเขานะเว้ย แต่แต่เขาว่าสงสารนี่แหละ ส่วนน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำผิดอะไรหรอก แต่ กูก็ไม่รู้ว่าจะบอกเลิกน้องเขายังไงดีวะ
จ้าเอ๋ นี่ วันนี้วันเกิดป๊อปไม่ใช่หรอ ทาดา ชอบไหม
ชอบสิ พิมพ์รู้ได้ไงอะว่าเขาอยากได้อะ
แหม ก็เราคบกันมาเป็นสิบปีแล้วนะ เรื่องแค่นี้ทำไมจะไม่รู้ล่ะ อืม แล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ จะได้รีบๆมาขอ
แฟนมึง ดีกับมึงขนาดนี้ มึงยังกล้าจะทิ้งเขาลงอยู่เหรอวะ
กูตัดสินใจได้แล้วว่ะ
เฮ้ย นี่มึงมึงจะทำอะไรของมึงวะ
กูก็พิมพ์ไปบอกเลิกน้องเขาไง
นี่จิตใจมึงทำด้วยอะไรอ่ะ น้องเขาออกจะดีกับมึงขนาดนี้ มึงยังกล้าบอกเลิกน้องเขาอีกเหรอ
ก็ใช่ไง กูก็เลยต้องบอกเลิก น้องดาวอ่ะ เจ้าของถุงน่องที่มึงใส่นี่ไง น้องเขาทำงานใกล้ชิดกับกูมากเกินไป จนทำให้กูหวั่นไหว และเกือบเสียคนที่อยู่ข้างกูมาตลอด
ไม่น่าเชื่อ พ่อขุนแผนนิวเจนอย่างมึงเนี่ยนะ
เออ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไกลกัน แต่เวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย กูไม่เคยเบื่อเลยนะเว้ย เออ ทำไม กูเพิ่งรู้ตัววะ ว่ามีคนที่รักกูขนาดนี้อ่ะ พิมพ์รอด้วย ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปไหม
มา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  สูงสูงหน่อยนี่นี่นี่ เดี๋ยวเราทำให้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม